สวัสดีแฟนเพจกฎหมาย ดี ไอ วาย ทุกท่านนะคะสำหรับช่วงปัญหากฎหมายง่ายนิดเดียว วันนี้มีเพื่อนๆถามมาว่าถูกอายัดเงินเดือน เงินไม่พอใช้เดือดร้อนมากเลย จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะคำตอบก็คือการอายัดเงินเดือนเนี่ยเป็นกระบวนการบังคับคดีตามคำพิพากษาของลูกหนี้นะคะ และในกรณีที่ลูกหนี้เป็นพนักงานบริษัท และมีเงินเดือนจำนวนเกิน สองหมื่น บาทนะคะจำนวนที่เกินนั้นน่ะเป็นส่วนที่เจ้าหนี้สามารถที่จะอายัดได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างของการอายัดเงินเดือนให้เพื่อนๆฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะ สมมติว่าลูกหนี้เนี่ยมีเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และเจ้าหนี้เนี่ยก็ขออายัดเงินเดือนส่วนที่เกิน สองหมื่น บาททั้งหมดเลยนะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะอายัดเงินเดือนส่วนที่เกิน สองหมื่น บาท ก็คือจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททั้งหมดตามที่เจ้าหนี้ร้องขอนะคะ ทีนี้เงินเดือนเราก็จะเหลืออยู่ สองหมื่น บาทใช่ไหมคะ สมมติว่าเงินเดือนเราไม่พอใช้ อาจจะต้องส่งบ้านส่งรถอะไรอย่างนี้นะคะ หรือมีหนี้นอกระบบอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ทางแก้ของลูกหนี้นะคะ สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อขอลดจำนวนเงินที่อายัดได้นะคะ โดยแสดงหลักฐานเหตุผลหรือความจำเป็นต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ โดยถ้าเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยเห็นว่าลูกหนี้เดือดร้อนนะคะ และจำเป็นดั่งที่เหตุผลที่ให้ไว้นะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะลดจำนวนที่อายัดลงนะคะ แต่ว่าลดได้ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนเงินที่อายัดไว้เดิมนะคะ สมมติว่าตามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลูกหนี้ถูกอายัดเงินเดือนส่วนที่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะ ถ้าเจ้าพนักงานบังคับคดีจะลดให้เต็มที่เลยนะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเหลือเงินจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่จะเป็นเงินที่ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ต่อไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ